รู้จักคำนำเรื่องภาษาพาทีบทที่ 7 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถู ถออูถู วิ่ง วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง พ่น พอโอนอพนไม้เอกพ่น หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ คูเข่า คออูคูไม้โทคู ขอเอาเขาไม้เอกเข่า คูเข่า อาบน้ำ ออาบออาบ นออำนำไม้โทน้ำ อาบน้ำ สับปะรด สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด ผ้า ผออาผาไม้โทผ้า ใน นอไอใน ใส่ สอไอใสไม้เอกใส่ แช่ ชอแอแช่ไม้เอกแช่ ต่าง ตออางอต่างไม้เอกต่าง อิ่ม ออิมออิมไม้เอกอิ่ม แข่ง ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง แล้ว ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว กอง กอองอกอง ออก ออกออก ทั้ง ทออะงอทางไม้โททั้ง ลั่น ลออะนอลันไม้เอก น ลง ลออุงอลง ต้น ตออุนอตนไม้โทต้น หลัง หอลออะงอหลัง ห้าห้า ฮออาฮาไม้เอกห้าฮออาฮาไม้เอกห้า ห้าห้า ชะโงก ชออะชะ งอโอกอโงก ชะโงก ความสุข คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข ความสะอาด คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด